อรุณสวัสดิ์ท่านที่เรามาดูคลิปผมนะครับนี่ผมดิวที่เคยในผมในในเว็บเกมนั่นของ chess dot com อยู่ช่คุณผู้ชมก็ ก็คลิปที่สองแหละ รู้สึกว่ามันอาจจะดีมั้งคุณผู้ชมถึงแม้สิ่งตอบรับที่จะได้มาก็อาจจะ ไม่ค่อยมีคนดูแต่ เรามาเล่นกันอีกสักตาอีกสักคลิปนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมอยากจะมาเล่นกับบอทตัวนึงคุณผู้ชมวันนี้เราไม่ได้ออนไลน์นะคุณผู้ชมสำหรับหมากรุกวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกับบอทนะครับมีบอทตัวนี้ผมไปเจอมานะครับนี่กดไปตรง play bot แล้วบอทที่ผมไปเจอนะครับ มันนี่มีนี่คุณผู้ชมนี่น้องหมูเด้งมงมงหมูเด้งจากประเทศไทยคุณผู้ชมกูจะแบบว่าเฮ้ยหมูเด้งเล่นหมากรุกเป็นด้วยเหรอ <laughs> เล่นเป็นอย่างนี้ผมควรผมควรจะมาท้าหมูเด้งเล่นหมากรุกแล้วคุณผู้ชมก็เป็นบอทนะครับโดยที่อ่าวิธีการเข้ามาในหน้านี้ก็ง่ายๆเลยสมมติว่าอ่ะผมบอกก่อนเป็นคนไม่รู้เป็นคนไม่รู้จริงๆอ่ะสมมติว่าเราอยู่ในคุณผู้ชมตรง chess dot com แล้วกดตรง play จะมี play bot อ่ะ แล้วเราก็ นี่คุณผู้ชมนี่มันก็จะเด้งเข้ามาอย่างนี้เลยจะมีบอทให้เลือกนะครับตั้งแต่แชมป์โลกนะคุณผู้ชมนี่ก็จะมีให้เลือกเลยว่าจะแข่งกับ คนนี้คนนี้หรือจะแข่งกับเอ่อใครก็ได้คุณผู้ชมนี่หรือจะแข่งกับ เมแคนก็ได้คุณผู้ชมนี่คนนี้เขาเก่งมากสุดยอด ปรมาจารย์หมากรุกของโลกคุณผู้ชมหรือจะแข่งกับ คนอื่นได้คุณนี่สามารถเลือกลงมาดูด้วยครับนี่มีบอทให้แข่งมากมายเลยคุณผู้ชมแต่วันนี้เราไม่ได้มาแข่งกับคนอื่นครับเรามาแข่งกับน้องมูเด้งของเราเองคุณผู้ชม น่าจะแข่งทั้งสามโหมดเลยจะมีโหมด easy เอ่อมีอะไรนะ easy นี่เป็นคิวคิวมูเด้งเป็นหมูเด้งที่น่ารักแล้วก็เล่นหมากรุก ง่ายมากๆแล้วก็พร้อมที่จะ เป็นเพื่อนพร้อมไอเป็นพร้อมที่จะเป็นเกมต่อต้านเพื่อนใหม่ของคุณหรือเปล่าไม่รู้ต่อมาครับก็จะเป็นอ่าหมูเด้งที่น่าจะอยากสวบเราแล้ว หมูเด้งที่อยากจะสวบเราแล้วก็เก่งหมากรุกขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็ยากสุดนะครับหมูเด้งโกรธ แล้วก็เล่นหมูหมากรุกอย่างเดิมใช่ไหมเริ่มจากหมูเด้งธรรมดาก่อนแล้วกันคุณผู้ชมไป ก็ผมเป็นสีขาวแล้วกันนะเริ่มก่อน มาตาเชนเต้ ผมเดินก่อนเนาะ นี่อ่าก็ อ่าอธิส่วนอธิบายนี่ก็คงอาจจะแบบว่าไม่ต้องอธิบายอะไรมากละมั้งผมว่า ผมคิดว่านะ อืมเอ้ยผมสามารถทำอย่างนี้ได้ เอาบิชอปขึ้นมาตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายบอกอีกทีคุณผู้ชมอ่ะ โดยหมากเต็มครับเดินอย่างนี้ อีกบอกบอกอีกรอบหนึ่งหมากเต็มตัวครับถ้าเป็นพาวถ้าเราอยู่ตอนแรกนะครับเราสามารถเดินออกมาได้สองก้าวแต่ถ้าหรือจะก้าวเดียวก็ได้แต่ถ้าพอเราเดินออกมาเราจะเดินทีละก้าวนะครับอ่ะ ส่วน เรือเรือคือเหมือนเป็นรูปตัวบวกคุณผู้ชมสามารถเดินสุดแล้วก็ เนี่ยคุณผู้ชมมันทำอย่างนี้ได้เรือนี่ โอ้ยเรือสามารถทำอย่างนี้ได้แล้วก็ทำอย่างนี้ได้คุณผู้ชมนี่นี่คือเรือ ส่วนบิชอปก็คือเรือคุณผู้ชมแต่มันเป็นรูปคูณเฉย นี่มันเป็นโค้งอ่ะ มันเป็นคูณนี่มันเป็นคูณนี่คุณผู้ชมคูณ คูณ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 อ่า ส่วนทางด้านของมาเอ้ยเอาเอา queen กันดีกว่า queen ก็รอบตัวคุณผู้ชมสมมติว่าอ่ะสมมตินี่คือ queen อยู่สมมติว่า queen อยู่ตรงนี้นะผมบอกก่อน queen อยู่นี้ นี่คือเดินมาเดินรอบตัวได้นี่คือ queen อ่ะนี่คือ queen เดี๋ยวนะ นี่คือ queen คุณผู้ชม อืม แล้วก็นี่นี่ ก็คือเป็นการเอาม้ามารวมกับบิชอปเองคุณผู้ชม แล้วก็เดินรวมกับ king นะครับ นี่ ชึบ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 นี่คืออาณาเขตของ king คุณผู้ชมซึ่งโหดมาก queen เนี่ย แล้วส่วน king นะครับ ก็คือรอบตัวมันเอง กินรอบตัวมันเอง แล้วก็ม้าก็จะเป็นแบบสมมติว่าม้าอยู่อย่างนี้คุณผู้ชม ม้าก็จะเดินอย่างนี้ ไม่สิไม่ใช่ ม้าก็จะอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อย่างนี้คุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าม้าอยู่ตรงกลางนะ อ่า นี่คือวิธีการเดินของมันนะครับคร่าวๆ ส่วนวิธี checkmate ก็อย่างที่ผมบอกก็คือทำทำให้ยังไงก็ได้ให้ king ฝ่ายตรงข้ามเดินไปไหนก็ตายคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นแผนกันเลยกันเดินพาวนี้ เดินบิชอปตรงนี้ เพื่อจะรอเช็คนี้คุณผู้ชม คือแผนผมมีอย่างนี้ แผนผมจะรออย่างนี้ใช่ไหมเอ้ยแต่มันเอาบิชอปบังอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่จำไม่สำคัญ เราก็ คือผมจะบิชอปมาตรงนี้ผู้ชมเพื่อมารอไว้ เราก็จะ queen ไว้ตรงนี้ แล้วก็ queen เช็คนี้ checkmate ชนะเลย ถ้าทำได้นะ ถ้าหมูเด้งไม่เห็น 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 ไม่เห็น เอ้ยไม่เห็นเขาเห็น น้องหมูเด้งเห็น อ่า อันนี้แย่ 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 ผมกินก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ผมคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไร ให้หมูเด้งกินเลยก็ได้ เออ ปึ๊บ นี่ ผมทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน นี่ โอ้ หมูเด้งเห็น จบเลย จบกัน จบกันเลยวัยรุ่น หมูเด้งเห็นคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าผมเอา queen มานี่ผู้ชม มาก็จะกินนี่ สวบเข้าดองหนึ่งแตกเลย แพ้เลย เขาสวนผม หมูเด้งสวนอ่ะ อ่า งั้น เอาม้ากินพาวไป เล่นกับบอท บอทก็จะรู้เยอะกว่าคนเลยคุณผู้ชม ผมว่านะบอทรู้เยอะกว่าคน โอ้ กันบิชอปด้วย เอ้ยแต่บิชอปเองก็กันแล้วนะจะกันอีกเหรอ อืม โอเค อือฮึ โอเค เอา queen ออกมาแล้ว งั้นก็ อืม ถอยมาตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชม ถอยมาตรงนี้ก่อน ถอย ถอยมาก่อน อันนี้เหมือนเห็น เหมือนเห็นอ่ะ มันเห็นว่าผมจะสไตล์ไปตรงเนี้ย เออ เหมือน เหมือนเขาเห็นคุณผู้ชม เหมือน เหมือนหมูเด้ง เหมือนน้อง น้องหมูเด้งจะเห็นนะครับ เหมือนน้องหมูเด้งจะเห็น อ่าฮะ โอเค น้องหมูเด้งเห็นไหม ไม่เห็น สไตล์เรือเรียบร้อย ได้กินเรือ ฟรี จากน้องหมูเด้ง อ่า โอ้ ไม่ได้ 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 ผมเกือบแล้ว ผมเกือบหิว ผมเกือบหิวแล้ว ผมเกือบ ผมเกือบหิวเกินไป เราต้องถอยกัน อยู่ตรงนี้ก็ อืม เรากิน เรามานี่ หมูเด้งกิน เรากิน ก็ ไม่รู้อะ ไม่ ยังไม่แรงแล้วกัน ผู้ชม ยังไม่แรง ยังไม่แรง เฮ้ย เฮ้ย เท้าฉัน เอ้ย โอ้ อันนี้แย่ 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 เอาม้าก่อนก่อนคุณผู้ชมเอาม้าก่อนม้าจะตายแล้ว อ่าฮะ เขีย Do you know เออว่ะ เดี๋ยวผมเออ เออ อึ้งเลย เสีย queen ฟรีเพราะว่าลืมไปว่า queen เพราะว่าบิชอปอยู่นี้ ฮ่า ให้ไม่ได้อย่างงี้สิท่านผู้ชมที่เคารพ ไม่กินมันก็กินผมอะหมูเด้งมันหมูเด้งเก่งอะหมูเด้งเล่นเก่ง หมูเด้งเล่นเก่งจริง ไม่ติงนังกินไปเถอะ กินกินไปเลยผู้ชมเออเออสวย อุ่มอิ่มคุ้มอร่อยจากใจคนไทย จากใจ อิ่มคุ้มอร่อยเลยคุณผู้ชม เฮ้ย อ๋อไม่เห็นครับหมูเด้งไม่เห็นหมูเด้งไม่เห็นโอเค หมูเด้งไม่เห็น เช็คด้วย อ่าผมอยู่นี่ หมูเด้งเดินนี่เดินนี่เดินนี่ แต่หมูเด้งจะมาเช็คนี่ได้แต่ผมก็เอาพาวกินโอเค เอ่อ ชึบอ่ะกินไปกินไปหมูเด้งกินไป โอเค alright ฮึบ อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิ อันไหนหมูเด้งกินคืนจริงด้วยเช็ค เช็คหมูเด้งเลยคุณผู้ชม อืม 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 อ่า เรือมาอีกตัวหนึ่ง ส่งเรือไปส่งเรือไป อืม ไล่ไล่ไปไล่ไล่ไปผู้ชมไล่ไป ไล่ไปไล่ไปเอ้ยกันด้วย เออกินไปกินมาหมูเด้งกินมาหมูเด้งหมูเด้งไม่กิน หมูเด้งไม่กินอ่ะคุณผู้ชม เศร้าเศร้าจริง หมูเด้งไม่กินไม่เป็นไร เช็ค เพราะว่านี่มากันตัวนี้อยู่คุณผู้ชมอึ๊บ ไม่น่าพูดเลย ผมไม่น่าพูดเลย สรุปก็คือมันไม่เหลือแล้วตอนนี้มันไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วละ โอ้โอ อันนี้ก็งานหยาบสิครับรออะไร งานหยาบแล้วล่ะดิว ผมจะแพ้หมูเด้งเหรอใช่ผมน่าจะแพ้หมูเด้งหมูเด้งเล่นหมากรุกเก่งเกินคุณผู้ชม โอ้โอ เดี๋ยวนะ อืม เดินมา เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เออเดิน โอเค โอเค เรียบร้อยหมูเด้งเสียเรือแล้วเจ้าหมูเด้งเสียเรือแล้ว โอเค โอเค กันไว้ กันไว้ หมูเด้ง กันน้องหมูเด้งไว้คุณผู้ชม เราจะชนะหมูเด้งแบบง่ายเลยคุณผู้ชม เฮ้ย That is oh no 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 pow my prow ช่างมัน เสียพาวไปตัวนึงไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชม <laughs> ผมเชื่อว่างั้น กลายเป็นควีนไปซะราชินี โอเค เช็ค ลูกคาดเลยคุณผู้ชม นี่ชนะหมูเด้งแล้ว ลูกคาด ได้เช็คขึ้นมาดิ เออสี่แปดผู้ชมปาก <laughs> อันนี้คือหมูเด้งระดับ easy คุณผู้ชมมาเล่นได้ มาลองเล่นได้นี่ นี่วิผมเช็คนะครับ เพราะว่าผมเช็คตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเรือก็ตรงนี้ แล้วผมก็เตียตรงนี้ ตรงนี้ ถ้าคิงหมูเด้งเดินไปตรงไหนก็ตาม ผมก็ขับมากินได้หมดผู้ชมอ่าไป เราไปดูไอทางด้านของหมูเด้งโหมด medium เลยผู้ชม หมวด โหมดที่จะสวบเราได้ตลอดเวลาไปดูอ่ะ ไปต่อเลยผู้ชมไป นี่หมูเด้งที่พร้อมจะสวบเราแล้ว มาหมูเด้งเอ๋ย ตาเมื่อกี้น้องยังน่ารักเลย ตอนนี้ผมพร้อมจะสวบผมแล้ว เปิดก่อน อืม โอเค เอาพาวขึ้นมากันไหม ไม่ฮะ เอามา กินเลยไหม คุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวผมคิดก่อน มันคุ้มไหมเนี่ย มันคุ้มที่จะลองไหม แต่ถ้าเราไม่ได้ งั้นเปิดก่อน เปิดก่อน หมูเด้งน่าจะโหดเลยนะผู้ชม เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง ไปเช็คไปดอกนึง <laughs> พูดถึงระวังเช็คดอกเลย อ้าว อ้าว ได้นะ แต่กลับดีกว่า แต่กลับดีกว่าหมูเด้ง ผมกลับดีกว่า มันเกรงใจ จะเอากลับไหมพี่ช็อป ไม่เอากลับ เรียบร้อย ทาวฟรี เรือฟรี เอาควีนมา เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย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  ผมเห็นนะ ควีนบี ควีนหมูเด้งจะสไตล์ผม ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ควีน ควีนหมูเด้งจะสไตล์เราแล้ว เราจะตายกันหมด นะครับ ท่านผู้ชม อืม โอ้โอ้ โอ้ ปลอดภัย โอเค แล้วก็ไม่ ทำไมพาวผมเดินอย่างนี้วะเนี่ย พาวผมก็เรียงหน้ากระดานอะ กินไหม ไม่กิน อ๋อ จะเปิด โอเค เข้าใจ เข้าใจ ชึบ เราก็ ชึบ อ่ะ เอาไหมล่ะควีน เอาไหมล่ะ หมูเด้งเอาไหม อ่า อ่า โอเค คุ้ม <laughs> ผมคุ้มอยู่ยังผมยังคุ้มอยู่ อืม ถ้าเราพลาดเราก็จะตายได้คุณผู้ชม โอเค เดินไป เดินไป อ่าฮะ หมูเด้งเจ้ามาผม หมูเด้ง โอ้โห เอาไหมล่ะหมูเด้ง เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ กินกินมาตู ตูกินมาเอง แล้วหมูเด้งก็จะมาเช็คผม ในภายภาคหน้า แน่นอน ผมเชื่อว่ากัน ชึบชึบอ่าฮะ โอเค อืม alright หมูเด้งจะเดินนี่ปะ ไม่ฮะ เดินมาไปผู้ชมเดินมาไป หมูเด้งเปิดมา เออ เออ เอาสิ หมูเด้ง เอาสิ เอาสิ พี่ไม่ได้กลัวนะหมูเด้ง พี่ไม่ได้กลัวน้องนะหมูเด้ง เช็คไป หนีไปหมูเด้ง ก่อนที่พี่จะไม่เตือน ก่อนที่พี่ อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนในน้อง อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะ เฮ้ย มา เอา โอเค ไม่เป็นไร สละเรือ สละเลือด เออ ไม่ใช่เบา เหมือนจะ ไม่รู้ว่าผม ได้อยู่ อาควีนมา เอาราชินีกลับมา โอเค ผมเตรียมตัวเช็คหมูเด้งแล้ว ผมเตรียมตัว ชนะหมูเด้ง เตรียมตัว อ่า แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวกินตรงนี้ ถ้าผมยอมเสียบีฮอป ไม่ฮะ อืม เอาให้หมดดงเลย ดิวจะเอาให้หมดดงเลย หนึ่ง สอง สาม ลูกขาด โอเค คุณผู้ชม นี่ชนะหมูเด้งแล้ว มีเดียม แย่น้องหมูเด้งไง น้องหมูเด้งโกรธแล้ว โอเค คุณผู้ชมไปเราไปดูหมูเด้งทางด้านของโหมดยากเลย ไป next bot ปึ๊บ นี่ โหมด hard เลยคุณผู้ชม หมูเด้งโกรธผมแล้ว ข้อหาผมชนะหมูเด้งถึงสามถึงสองรอบติด หมูเด้ง อ้อ การเปิดงี้เป็นการเปิดแบบที่ผมเห็นบ่อยมาก ที่ผมเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย ผมเห็นบ่อย ดูดิจะปิดหมูเด้งได้ไหม ไม่ได้ หมูเด้งมาบังแล้ว เฮ้ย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 หมูเด้ง เฮ้ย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  เฮ้ยโบแมนละ หมูเด้งโบแมนละ โบแมนละ โบแมนละ โอ้ซ้อน หมูเด้งจะซ้อนผม อ่า อ่าฮะ โอเค หนึ่งสอง หนึ่งสอง อืม เปิดก่อน อ่า อ่า <laughs> อ่าฮะ ผมรู้เลย หมูเด้งจะทำอะไรผมรู้เลย เอาบิชอปไปแล้วกัน อืม อันนี้ อืม ผมคิดอยู่ มันคุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มเท่าไหร่ การที่เราจะเอาไปแลกหมูเด้งมันจะไม่คุ้ม มันไม่คุ้มเท่าไหร่ดิ ผมว่าเรา ดึงกลับมาก่อนดีกว่า ผมว่าดึงกลับมาก่อน เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ เฮ้ย หมูเด้ง อย่าทำอย่างนี้ นี่ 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 หมูเด้งจะเอาควีนผม ใช่ หมูเด้งจะเอาควีนผม ผม ผมเห็นได้จากเจตนาของหมูเด้ง เจตนาลมมันแข็งกล้าของหมูเด้ง โอเค อืม เอาบิชอปไล่อีก โอเค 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 ไม่ไล่ดิวก็ไปครับหมูเด้ง เข้าใจไหมหมูเด้ง ไม่ไล่พี่ก็ไปน้อง <laughs> เข้าใจไหมหมูเด้ง โหสลับเข้าป้อมด้วย สลับเข้าป้อมด้วย อ๋อฮะ โอ้ โว้ว โว้ว นี่ถือว่า ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตราย มากๆแล้วล่ะ ถ้าผมไม่กลับผมก็ตาย แต่จะให้ผมกลับไหน มันไม่มีที่ที่กลับแล้วอ่ะ นอกจากตรงนี้ แล้วผมเข้าด้านล่าง เอาเออ นอกจากนี้ แล้วผมจะทำยังไง พาวกิน อืม เดี๋ยวนะ น้องหมูเด้งโหดมากคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ อ่า นี่ไม่ได้ ตาย ตรงนี้ตาย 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 ตาย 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 ไม่ตาย อืม โอ้ I see stop ผมเปิดพาวขึ้นไปเลย ผมจะเปิดพาวขึ้นไปเลย เฮ้ย มันกิน โอ้ มันกินอันนั้นนี่หว่า อ่า ผมลองเลย อันนี้ลองเลย อันนี้ลองจริง จะโดนหมูเด้งสวบแล้ว โห ไม่ได้ ถ้าให้หมูเด้งกิน ผมก็ตาย ผมก็แพ้ อืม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  เพราะผมนี่ม้าหมูเด้งก็จะกินผม แต่ถ้าผมไม่ทำอะไรหมูเด้งก็จะมานี่จะมากินม้าผม อืมถ้าเราม้าออกหมูเด้งอยู่นี่ ปึ๊บ หมูเด้งก็จะเข้าไม่ได้หมูเด้งก็จะมาสไตล์นี่แทนเอ้ยแต่ ไม่ได้สิ เพราะว่า ไม่งั้น หมูเด้งก็จะนี่จึ๊บแตกผมแตกเลยผมแพ้แล้ว ผมควรจะทำการ ผมควรที่จะ อ่า บังบังใช่ไหมเออควรบังควรบัง ผมควรบัง อ่ะจริงด้วยหมูเด้งก็จะเดินมาตรงนี้ แล้วพอจากนั้นผมก็เอาม้าหลบ ปึ๊บ หลบไปตรงไหนก็ได้ที่ว่าปลอดภัย ตรงนี้แล้วกันหมูเด้งก็จะเอา ม้ามากินม้ามารอผมต่อ แค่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  เป็นการปิดทางผมด้วยเนี่ย ผมไปไหนไม่ได้ควีนผมควีนผมมันตายแล้วคุณผู้ชมควีนผมมันตายแล้ว ไอ้ยา บิชอปไป เฮ้ยเดี๋ยวนะบิชอปไปก็ไม่ได้ดิ นั่นไง กำลังจะบอกว่าถ้าบิชอปไปผมก็โดนเช็ค โดนเช็คผมก็จะมานี่ มาไม่ได้ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ไปได้แค่ตรงนี้ นี่เข้าป้อมได้ไหม เข้าป้อมไม่ได้มันหนีอยู่ หมูเด้งก็จะ ปึ๊บอ่ะหมูเด้งทำไง อ่ะ ผมเห็นว่าหมูเด้งจะเอาเรือผม โอเค เอ็งเอาแรกไหมล่ะเอ็งเอาไหมล่ะหมูเด้ง นะไม่ไม่เอาได้ หมูเด้งนี่มันฉลาดหมูเด้งหมูเด้งที่เป็น สมแล้วที่เป็นสัตว์ที่ฉลาดจริงๆคุณผู้ชม โคตรอัจฉริยะแต่ถ้าเรานี่โอเคแต่เรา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 ได้เราได้ ถ้าหมูเด้งไม่เอาเราก็เอาได้คุณผู้ชม ถ้าหมูเด้งไม่เอานะเราตรงนี้เลยซ้อนตรงนี้เอ้แต่บิชอปจะมา ถ้าบิชอปมาปุ๊บเรากินมันกินเราเรากินมัน เรากินมันมันกินเรา บิชอปผมมานี่หมูเด้งก็จะกินม้าผม หรือไม่ก็เข้ามาเช็คตรงนี้ เออเข้ามาเช็คเข้ามาเช็คนี้ก็หมูเด้งก็จบแล้วนี่นะ อืม กินไปเลยจบจบเลย อืมโอเค ตามนั้น ก็เราก็ทำการเอา นี่ โอเค ไม่เคยคุ้มเท่าไหร่เลย แบบนี้แล้วกันผู้ชมแบบนี้แล้วกันแบบนี้ อือฮึ อือฮึ เยี่ยมจริงหมูเด้งเยี่ยมผมชอบหมูเด้งจริง นี่กินนี่มันกินนี่หมูเด้งก็จะนี่ ต่อผมเชื่อว่างั้น checkmate ผมเล่นหมูเด้ง checkmate โอ้หมูเด้งเล่นเก่งเอาใหม่เอาใหม่หมูเด้งหมูเด้งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ได้ก็ตามนั้นคุณผู้ชม อ่าฮะ หมูเด้งปิดอ่ะ เฮ้ยฮาโลวีนแกมบิช อ่าฮะโอเค เฮ้ย ทำผมทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรลงไปเนี่ย ผมทำอะไรลงไปเนี่ย เออว่ะผมทำอะไรลงไปวะ ย้อนได้ไหมเอาย้อนได้เอาย้อนได้เอาย้อนเลย อ่ะไม่โกงไม่โกงหมูเด้งไม่โกงหมูเด้งเดินเดินพลาดแล้วผมก็เดินเลยผมเดินพลาดแล้วผมก็เดินเลย ขอทำอีกสักรอบหนึ่ง สไตล์ด้วย นี่สไตล์มานี่ได้ ถ้าเราเปิดนี่เราเปิดนี่ดีกว่า พาวกันนี่ ตัวนี้กินนี่ เพื่อถอย เราก็จะเช็ค เช็ค พี่ชอบไปกันผู้ชมพี่ชอบไปกัน เรือผม ผมโดนอีกแล้วผมลืม ตายละตายตายตาย อ่ะไม่ต้องออก เองก็จะออกนี่ โอเค โอเค โอเคไปหมดแล้ว พุ่มแผนเลยของผมไปหมดแล้วคุณผู้ชมมันไม่มีแล้วมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วแผนอะ แผนนี้มันไม่มีตั้งแต่แรกเลยคุณผู้ชม โดนหมูเด้งเล่นพูดตรงๆรู้แค่นี้แหละโดนผมโดนหมูเด้งเล่นกินกินไปเลย ฮะเอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่รีแมทใหม่ เดี๋ยวนะจริงจังละจริงจังละ โอเคคุณผู้ชมโอเคโอเคคุณผู้ชมผมยอม ผมยอมหมูเด้งแล้วคุณผู้ชม ผมยอมแล้ว สู้ยากจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าคุณผู้ชมถ้า ถ้าผมว่างพอนะผมก็จะมาสู้หมูเด้งมาให้ให้ผมจะมาสู้หมูเด้งใหม่จะมาทางหมูเด้งโหมด hard ใหม่เพิ่มหมูเด้งโกรธแล้วโคตรโหดอ่ะ โหดเกินพี่ผมสู้ไม่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีมาเลยนะครับใครชอบคลิปนี้ครับควรจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามดีกดดิ่งนะครับไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับผมก็คลิปนี้ก็หนุกอยู่เล่นหลายรอบมาก ยังไม่ชนะเลยจะชนะแค่ easy medium นะแต่ hard ผมยังไม่ชนะผมก็ ใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อื่นหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะครับหรืออยากให้ผมทำเกมแนวอื่นหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้ครับอันนี้ผมมาหมากรุกมาให้ผู้ชมดูนะครับว่าผมชอบเล่นตัวสึงแล้วก็มารีวิวให้ชมดูนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you next time ไปเรื่อยๆผมบาย